ว้ายดูแอปเปิล นักใบนักเก้า แอปเปิลสีส้มน่ะนี่น่ะ มันเป็นแอปเปิลตกแต่งเด้อเจ้ามันมันกินมาได้เด้อมันหวานหอมดีแต่มันรสชาติมันมาเหมือนแอปเปิลน่ะ แต่มันก็หวานหอมอยู่นะ แกนตะวัน แกนตะวันไข่ไก่อะประมาณเนี้ยน้อยเหลือไข่ไก่นะ แกนตะวัน องลงหัวแม่มืออะนะ แต่มันเป็นแอปเปิลตกแต่งเจ้ามันสีส้มเด้อเจ้านี่งามงามเวลามันสุกก็งามขนาดเลยเนี่ย มีอยู่ต้นหนึ่งติดอันแม่น้ำเนี่ย ดูสิคะ กำลังเขียวอ่ะเดี๋ยวมันสุกก็จะถ่ายมาให้พอสีส้มงามขนาดเลยเด้อ ดู ดู เนี่ย ติดแม่น้ำนี่นะเป็นมาแอวกันนี่มันติดแต่ไม่ค่อยมีคนนะ นี่แม่น้ำในตำบลเรานะคะเรือนั่นเด้อ เรือนั่นเป็นหล่องวันละสามเวลาเด้อ ถ้ามีคนเปิดกล่องนะ ถึงเวลาเปิดกล่องละ สิบเอ็ดโมงบ่ายโมงบ่ายสามโมงนะเปิดลองนะ แต่แต่ว่าละวันไม่ค่อยมีคนมันหนาว คนเลยบอกมาท่องเที่ยวกัน
Willst du rüberlaufen?
คุณทัก
Hallo.
อันนี้เป็น คนรถรถบ้านเปิดมาพักกันนะคนต่างถิ่นมาพัก เนี่ย ต่างพุ่นๆไปอันสถานีรถไฟเด้อข้ามแม่น้ำนี่ไปนี่ นี่ดู ดูแอปเปิลสิคะ น่าก็เนี่ยแอปเปิลตกแต่งสีส้มเนอะเจ้ากินมาได้นะเจ้าเนี่ยนะ บางคนมันก็กินกันนะแต่เขากินแล้วมันจะได้หูมันหวานหอมดีแต่แต่มันมันรสชาติมันเหมือนแอปเปิลน่ะ น่ะ น่าก็นักขนาดเลยดู อ๋อถ้าแอปเปิลแต่มันมาขนาดนี้เด้อพอพอแม่งั้นเพิ่งกิน น้ำหวานมันนะ ถ้าแอปเปิลแต่มันมาติดติดกันเป็นปุกเป็นขั้วขนาดนี้นะถ้าติดกันขนาดนี้แอปเปิลมันจะมาใหญ่เด้อ คนที่เปิดปลูกขายเปิดต้องโละทิ้งนะ เปิดต้องแยกคือมัน ห่างๆกันนะแต่นี่มันเป็นแอปเปิลตกแต่ง มันเลยติดกันเป็นปุกเป็นขั้วนะฮันก็ ติดกันเป็นปุกเป็นขั้วจะอี้มันบ่ใช่แอปเปิล นี่ละ แอปเปิลตกแต่งสีส้มเจ้านี่ นี่มีนี่ต้นนะติดแม่น้ำนี่อันก็ อุ้ยพอแล้วพอแล้วพอมันติดแล้วติดแต่ติดว่า นะ พอแล้วพอกิ่งนี่เหรอ เดี๋ยวมันสุกจะมาไทยให้พอเนอะเป็นสีส้มเลยล่ะ สีส้มงามเลยแหละ เดี๋ยวลองกินเพราะเราตอนมันมาสุกนี่มันจะนี่ก็แต่ตอนมันสุกมันกัดล้ำอยู่นะ เดี๋ยวกันเด้อ